เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยนะ รายการธรรมะ นี้ก็มีเสนอท่านผู้ฟังทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์สาธุชนก็สามารถที่จะ ติดตามรับฟังรายการอภิธรรมนำสุข ซึ่งรายการนี้เป็นการบรรยายธรรมะเกี่ยวกับปรมัตถธรรม หรือที่เรียกว่าธรรมาธิฐานเป็นพระธรรมเทศนาที่ พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่าการแสดงพระธรรมเทศนาของพระองค์นั้น มีอยู่สองวิธี หนึ่งปุคลาธิฐานยกบุคคลมาเปรียบเทียบให้เห็นเป็นตัวอย่างเช่นบุคคลนี้ทำดี ก็ยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างบุคคลนี้ทำชั่วอย่างพระเทวทัตพระองค์ก็ยกขึ้นมาเปรียบเทียบเป็นอุทาหรณ์สอนใจ อันนั้นเรียกว่าปุคลาธิฐาน แต่ถ้าเป็น พระปรมัตถธรรมเนี่ยเรียกว่า ธรรมาธิฐาน คือไม่ต้องยกอุปมาเปรียบเทียบเช่นรูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงเป็นต้นอย่างนี้ก็เรียกว่าธรรมาธิฐาน เรื่องสติเรื่องสัมปชัญญะอันเป็นเรื่องที่ เราจะต้องศึกษาพระธรรมคำสอนกันนะญาติโยมมีโอกาสอย่าละอย่าทิ้งมีโอกาสก็ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกัน วันเวลานี่มันผ่านไปไวเหลือเกินนะญาติโยมเอ้ยเวลาเราทำอะไรยังไม่เสร็จไม่สิ้น แต่ตอนนี้เวลามันผ่านไปชีวิตของเรามันก็ล่วงเลยไปสิ่งที่เราได้และหลงเหลือก็คือความแก่ความชราความคร่ำคร่า เพราะฉะนั้นเราจะประมาทอยู่ไม่ได้แล้วชีวิตนี้ คนที่ตายก่อนเราก็มีเยอะเป็นอุทาหรณ์สอนใจ คนที่กำลังเกิดใหม่ตายก่อนเราก็มี คนเกิดก่อนเราตายก่อนเราก็มี นี่มันเรื่องธรรมดานะท่านบอกว่าเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง อวัสสังมยามาริตพังแม้เราก็จะต้องตายแน่นะมรณังเมนิยตัง เราจะต้องตายแน่อวัสสังมยามาริตพัง ไม่ต้องสงสัยเลย นะ ไม่ต้องสงสัย เอวังภาวีจะต้องเป็นอย่างนี้เอวังอนัตติโตจะล่วงพ้นสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทกันท่านบอกว่าอันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีหรือจนก็ต้องตายกลายเป็นผีถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา แม้จะท่องเที่ยวไปในโลกล่าแอบเมฆฟ้าเขาเขินเนินสไล มัจจุราชรวนรามทุกยามไปอยู่ที่ใดพ้นตายอย่าหมายปองท่านว่าอย่างนี้ จะหนีหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลกพอย้ายโยกหลบลี้พอหนีได้แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือความตาย หนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียวเนี่ย เรื่องความตายมันเป็นมรณะนานุสติ ให้สาธุชนทั้งหลายได้ลำลึกนึกถึงชีวิตนี้ว่ามันไม่เที่ยงมันตกอยู่ในอำนาจของความแก่ความเจ็บและความตาย เมื่อมันตกอยู่ในอำนาจของความแก่ความเจ็บความตายเราหนีไม่พ้น เราจะทำไงต้องเตรียมพร้อมโยม โบราณท่านว่าเตรียมตัวก่อนจะออกจากบ้านชั้นใด ก่อนที่จะละสังขารร่างกายไปสู่ปรโลกเราก็ต้องเตรียมเสบียงคือบุญกุศลก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาฟังศึกษาเรื่องปรมัตถธรรมเรื่องพระอภิธรรม วันก่อนอาตมาได้บรรยายถึงเรื่องตระกูลของโมหะเจตสิกธรรม โมหะเนี่ยแปลว่าธรรมชาติที่หลงคือไม่รู้ตามความเป็นจริง ปิดบังอารมณ์ไว้นะตัวโมหะตัวเนี้ย คำว่าปิดบัง ปิดคำว่าปิดคำว่าบังนี่เราก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะญาติโยมมองไปข้างหน้าก็ไม่เห็นข้างหลังเพราะหลังมันปิดไว้ ยืนบังต้นเสาเราก็ไม่เห็นสิ่งที่ต้นเสาบังนั่นเขาเรียกว่าสิ่งบัง แต่ว่าโมหะตัวนี้แปลว่าความหลง ความหลงไม่ใช่หลงลืมนะญาติโยมต้องเข้าใจถ้าเป็นความหลงลืมนั่นเขาเรียกว่าสัญญาอนิจจา จำไม่เที่ยง โอ้ยอาจารย์มหาบุญช่วยนะยกตัวอย่างนะโยมนะ นึกจะพูดชื่อท่านจำไม่ได้ บรรยายในรายการอภิธรรมนำสุขเนี่ยจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่โมหะนะ หรือบรรยายในรายการธรรมะคลายทุกข์ จำไม่ได้ ไอ้ความจำไม่ได้นะจำได้แต่มันลืมลืมแล้วนึกไม่ออกนั่นก็เรียกว่าสัญญาอนิจจาไม่ใช่ตัวโมหะ ตัวโมหะตัวนี้แปลว่าหลงไม่รู้ตามความเป็นจริงเช่นหลงว่ากายเป็นเรา หลงว่าหัวเป็นเราหลงว่าขาเป็นเราหลงว่าตัวเป็นเราหลงว่ามือเป็นเรา สรุปแล้วร่างกายนี้เป็นตัวเรา การไปยึดไปถือว่ากายเป็นเราโทษของการไม่รู้เป็นยังไง เวลานั่งเป็นทุกข์ก็บอกว่าเราทุกข์เพราะเรายึดกายว่าเป็นเราเอออย่างนี้มันจริงนะญาติโยม เวลานอนนานๆเป็นทุกข์ก็บอกว่า เราทุกข์อันที่จริงที่เป็นทุกข์คือกายมันไม่ใช่เรา นี่แหละโมหะแหละ โมหะมันหลงหลงก็คือไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็จำผิด ความไม่รู้นั่นเองท่านเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งว่าอวิชชา อวิชชาแปลว่าได้รู้นะ ได้รู้คือได้รู้สิ่งที่ไม่ควรรู้ แต่สิ่งที่ควรรู้กลับไม่ไม่ไปรู้อย่างนี้เขาเรียกว่าอวิชชา ตรงกันข้ามกับวิชา วิชาแปลว่าความรู้รู้สภาพตามความเป็นจริงสิ่งที่ปิดบังมันรู้หมด นะเหมือนเราเดินทางเวลากลางวัน ไม่มีอะไรมาปิดมาบังเลยเนี่ยเขาเรียกว่าวิชาคือความรู้ แต่อวิชชาคือความไม่รู้หลงนะหลงคือไม่รู้ตามความเป็นจริง การปฏิบัติธรรมเป็นการพัฒนาจิตใจให้มันไวต่อการรับรู้ หลงลืมไม่เป็นไรนะถ้าสติปัญญาเกิดให้ระลึกรู้ดูตามความเป็นจริง การศึกษาพระธรรมคำสอนเนี่ยเป็นการพัฒนาจิตใจ ให้มันไวต่อการรับรู้ จะปฏิบัติธรรมอย่างไรนะก็ให้ทำความเข้าใจถูก การทำความเข้าใจถูกเนี่ยเรียกว่าโยนิโสมนสิการ อวิชชาแปลว่าความไม่รู้ ความไม่รู้ได้ความไม่รู้ในเหตุแปดประการหนึ่งไม่รู้ในทุกข์เรียกว่าทุกเขอายานัง ไม่รู้ในทุกข์ก็ชาติปิทุกขาการเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ความวิบัติพลัดพรากเป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาก็เป็นทุกข์ ได้สิ่งที่ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์โดยสรุปแล้วสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา โดยสรุปแล้วขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้เอวังพหุลังสาวเกวิเนตินะโดยส่วนมากแล้วพระพุทธเจ้าสอนสาวกทั้งหลายว่า รูปังอนิจจังนั่นนะมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ยไม่รู้ในทุกข์ สองไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์เขาเรียกว่าทุกขสมุทัยเยอาญานังไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ เราทำความดีก็ปรารถนาสาธุขอให้ข้าพเจ้าเกิดเกิดเป็นมนุษย์บ้างขอให้ข้าพเจ้า เกิดเป็นเทวดา ขอให้ข้าพเจ้าเกิดเป็นพรหมขอให้ข้าพเจ้าสวย ขอให้ข้าพเจ้ารวย ทำความดีคือบุญโยม แต่ตัวปรารถนาตัวนี้คือเราไม่รู้ในทุกข์เราจึงปรารถนาขันธ์ใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกขาชาติการเกิดเป็นทุกข์ การเกิดจะเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาก็คือการเกิดของขันธ์ห้า ขึ้นชื่อว่าการเกิดมันเป็นเหตุนำทุกข์มาให้ พระอริยเจ้าทั้งหลายจึงเห็นโทษในการเกิด เวลาทำความดีนิพพานะปัจจโยโหตุขอทานกุศลศีลภาวนาที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วนี้ จงเป็นปัจจัยเพื่อความพ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้เทอญ พระอริยเจ้าท่านเห็นโทษจึงปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ แต่พวกเราท่านทั้งหลายมองไม่เห็นโทษ จึงปรารถนาทุกข์ความปรารถนาทุกข์เรียกว่าทุกขสมุทัยเย เหตุให้เกิดทุกข์อญาณังคือความไม่รู้ ถ้าเรารู้เราก็ไม่ปรารถนาละโยมเอ้ยเหมือนกับ อาจม อาจมมันเป็นของมีกลิ่นเหม็นสกปรก เราไม่ปรารถนาไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากแตะต้องเพราะว่าโทษของมันมันมีกลิ่นเหม็น ขึ้นชื่อว่าภพชาติคือการเกิดนะมันเป็นเหตุนำทุกข์มาให้ เพราะฉะนั้นผู้เห็นภัยในวัฏฏะจึงปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ แต่ถ้ามีอวิชชาแล้วเนี่ย เราก็ปรารถนาทุกข์อยู่นั่นแหละนะสมุทัยจึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ใหม่ ข้อที่สามทุกขานิโรเทอาญานังไม่รู้ความดับทุกข์โอ้ยจะดับอย่างไงความทุกข์นี้ ดับรูปดับนามนะรูปนามเนี่ยร่างกายและจิตใจมันเป็นตัวทุกข์ดับไม่ได้ ดับรูปดับนามดับไม่ได้ อาทำไมจึงเรียกว่าดับไม่ได้เพราะตัวอายุของรูปอายุของนามธรรมเนี่ยมันมีอายุของมันญาติโยม เมื่อถึงกาลเวลามันดับที่ไปฆ่าไปฟันไปตีอันนั้นไม่ใช่ไปทำลายรูปทำลายนามไปตัดชีวิตตินทรีย์ของเขา ไปตัดความสืบต่อระหว่างสันตติความสืบต่อระหว่างกายเก่ากายใหม่รูปเก่ารูปใหม่ นามเก่านามใหม่ให้ขาดไป ส่วนรูปชชีวิตรูปกับชีวิตนามหรือรูปร่างกายและจิตใจมันดับตามอานุภาพของมันเองเมื่อครบกำหนดแล้วมันก็ดับตามหน้าที่ของมัน นะมันดับตามหน้าที่ของมัน เพราะฉะนั้น เราไม่เห็นโทษนะ เราจึงไม่รู้ดับความดับทุกข์ข้อที่สี่เรียกว่าทุกขานิโรธคามินีปฏิปทายะอาญาณังไม่รู้ทางปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ คือเวลาจะดับทุกข์ถ้าเราไม่มีปัญญามันก็มืดบอดอยู่อย่างนั้นเหมือนเดินทางเวลากลางค่ำกลางคืนโอกาสที่จะเดินถูกทางน้อยโอกาสที่จะหลงผิดนะมาก แต่ผู้มีปัญญามันก็ตรงกันข้ามกับอวิชชา คือรู้ทางให้เข้าถึงความดับทุกข์เหมือนก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติเกิดขึ้นมาในโลก คนทั้งหลายก็เวลาออกผนวดออกบวชแล้วสมัยก่อนพุทธกาลต้องไปเมืองราชคฤห์ใช่ไหมญาติโยม ถามว่าทำไมคนจึงไปเมืองราชคฤห์ ครูบาอาจารย์ที่ท่านไปเรียนไปศึกษาในประเทศอินเดีย โอ้ก็พระเจ้าพิมพิสารตั้งข้อกำหนดห้าประการไว้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ขึ้นครองแผ่นดินในข้อที่หนึ่งสองขอพระอรหันต์ทั้งหลายจงมาสู่แว่นแคว้นของข้าพเจ้า สามขอให้ข้าพเจ้าได้นั่งใกล้พระอรหันต์สี่ขอพระอรหันต์จงแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าและข้อที่ห้า ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้ทั่วถึงธรรมอันพระอรหันต์ทั้งหลายแสดงแล้ว เพราะฉะนั้นพวกศาสดาทั้งหลายจึง มาหาเมืองราชคฤห์หวังจะให้ราชาอุปถัมภ์ เพราะฉะนั้นเมืองราชคฤห์จึงมีนักบวชมากมายนี่ญาติโยมสาธุชน สมัยนั้นวิธีการของเขาก็ทรมานร่างกายของตนเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคะ ทรมานจนอย่างพระพุทธเจ้าของเรานะไปเชื่อเหมือนกันตอนแรกไปฝึก โอ้โห อดข้าวอดน้ำเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ไม่ใช่ทางตรัสรู้ พระองค์จึงมาระลึกนึกถึงตอนที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุเจ็ดพรรษาเรียกว่าสตานุสารีวิญญาณ พระองค์ได้มาบำเพ็ญเพียรทางจิตนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ว่าในวัน แรกนาขวัญญาติโยมเคยได้ยินไหม ได้ปฐมฌานพระองค์นึกอย่างนี้ก็เลยเลิกละความเพียรเวียนมาฉันพระกยาหารจนมีร่างกายสดใสแล้ววันเพ็ญสิบห้าค่ำไปรับข้าวมัทุปายาตนางสุชาดาได้ตรัสรู้โยม กินข้าวแล้วจึงได้ตรัสรู้ตัวตรัสรู้หรือตัวมรรคนิยมทุกขนิโรธคามินีปฏิปทายะญาณัง รู้ปัญญารู้ข้อปฏิบัติที่จะให้เข้าถึงความดับทุกข์สัมมาทิฏฐิคือรู้รูปรู้นามตามความเป็นจริงนะ นั่นคือองค์มรรค วันก่อนก็ได้พูดถึงตรงนี้ก็เวลาได้หมดลงอันนี้มาต่อโยม ข้อที่ห้าปุพพันเตอาญานังไม่รู้ขันธ์อายตนะธาตุที่เป็นอดีต โอ้เราก็ไม่รู้ว่าภพชาติเบื้องก่อนเบื้องท้ายภายหลังเราเกิดมาหลายภพหลายชาติ ว่าความทุกข์ของขันธ์มันอยู่ตรงไหนหนีไม่พ้น นั่น ไม่รู้ว่าเกิดเป็นอะไรเกิดในตระกูลอะไรมีภพชาติอย่างไรมีผิวพรรณอย่างไรมีความสุขความทุกข์อย่างไรไม่รู้ อ่าก็เรียกว่าทุกเขอายาปุพพันเตอายานังไม่รู้ภพชาติในอดีต ว่ามันเป็นมาอย่างไรเสวยสุขเสวยทุกข์ไปตกนรกหรือขึ้นสวรรค์มาจากพรหมโลก เรารู้ไม่ได้ เพราะเมื่อเรารู้ไม่ได้ก็คือเป็นผู้มืดอยู่นั่นเนี่ยคือโมหะอวิชชาคือความไม่รู้ ข้อที่หกอปรันเตอายานังไม่รู้ความเป็นไปในอนาคต ว่าเราจะไปเกิดชาตินี้เราเป็นคนชาติหน้าไม่รู้จะไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาหรือเป็นอบายสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์ติรัจฉานเรารู้ไม่ได้ แต่ปัจจุบันเนี่ย เราเห็นอยู่แต่อนาคตเรารู้ไม่ได้เรียกว่าอปรันเตอายานังไม่รู้จากอนาคต และข้อที่เจ็ด ปุพพันตาปรันเตอายานังไม่รู้ทั้งอดีตไม่รู้ทั้งอนาคตตอนนี้มืดบอดแล้วญาติโยม ทั้งปัจจุบันอนาคตเลยไม่รู้เรื่องเลย นี่ ข้อที่แปด อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปปนเนสุธัมเมสุอายานัง ไม่รู้ความเกิดขึ้นแห่งปฏิจจสมุปปาทธรรมเพราะเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย อิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นอันเดียวกันนะญาติโยมนะมันมีสามชื่อ จะเรียกว่าอาการสามสิบสองจะเรียกว่าปัจจยาการก็ได้ จะเรียกว่าอาการสิบสองก็ได้ จะเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทก็ได้จะเรียกอิทัปปัจจยตาก็ได้ถูกทั้งนั้นโยมนะเป็นชื่อเดียวกันแต่ว่า มันเป็นหมวดหมู่แห่งธรรมข้อเดียวกัน ว่าธรรมทั้งหลายมันเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ธรรมะลูกโซ่ ว่าอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยมันเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดสังขาร ทำบุญบ้างทำบาปบ้างเนี่ยมันเกิดจากอวิชชาคือความไม่รู้ อยากทำบุญ บางคนก็อยากทำบาปอยากกินซกเล็กอยากกินลาบกินเนื้อกินก้อยกินอะไรนะที่เขาว่ากัน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตขึ้นมา มันก็เป็นอปุญญาภิสังขารเพราะเราไม่รู้ บางทีกินเป็นปุญญาภิสังขารได้เช่นสติกำหนดการกินมีสติในการเคี้ยวมีสติในการกลืนมีสติในการเหยียดแขนคู่แขนก้มเงย เนี่ยกินอย่างเดียวมันก็เป็นเหตุให้เกิดกุศลเป็นปุญญาภิสังขาร หรือบางทีเราก็ไม่รู้นั่นเองอยากไปเกิดเป็นเทวดาเห็นไหมโยมอวิชชาเนี่ย เห็น รูปเทพเจ้าเราเทวดาว่าการไปเกิดเป็นเทวดาแล้วมีอาหารทิพย์อย่างนี้ ก็เลยปรารถนาไปเกิดเป็นเทวดา นี่ก็เรียกว่าเป็นอวิชชาเหมือนกันเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร เป็นปัจจัยโอ้ยบางทีก็สูงขึ้นไปนู่นอยากไปเกิดในพรหมโลกคงจะพ้นทุกข์ได้ฌานแล้วใจเกิดความสงบนี่ เรียกว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดปุญญาภิสังขารถึงอาเนญชาภิสังขารได้รูปฌานอรูปฌาน นี่อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารและสังขารเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณเมื่อมีสังขารสังขารจะเรียกว่ากรรมก็ได้จะเรียกว่าสังขารก็ได้ สังขารมันก็เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ ตายแล้วก็ไปเกิดนู่นอยู่ไปเกิดในปฏิสนธิวิญญาณไปเกิดเป็นมนุษย์บ้างไปเกิดเป็นเทวดา ไปเกิดในอบายภูมินั่นคือปฏิสนธิวิญญาณ ตัวปฏิสนธิตัวจิตเนี่ยมันเกิดมาจากสังขารตัวปรุงแต่ง เมื่อมีวิญญาณมันก็มีนามและรูปเกิดสัมปยุตเกิดร่วมกัน การเกิดปฏิสนธิจิตลงขณะใดนามรูปมันก็เป็นไปในขณะนั้น นามรูปมันจึงเป็นผลของวิญญาณ นะ วิญญาณนามรูปนามรูปก็เป็นปัจจัยให้เกิดอายตนะขึ้นมาโอ้ตอนนี้ก็เริ่มละ เมื่อมีตาก็ต้องมีการเห็น การได้ยินการได้กลิ่นการได้รสการได้สัมผัส แต่เวลาคนไม่ไม่รู้เนี่ยเวลากินได้เห็นได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสก็บอกว่าเรากินเราเห็นเราได้ยิน เราได้กลิ่นเรารู้รู้รสเราสัมผัสอันที่จริงแล้วมันเป็นการเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยที่เคี้ยวไม่ใช่เราเคี้ยวเป็นรูปเคี้ยว แต่ตัวรู้ล่ะ ตัวรู้ก็ไม่ใช่เราเป็นนามเห็นไหมญาติโยม เนี่ยเขาเรียกว่าปัจจัยการ ธรรมที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ถ้าเรียนนักธรรมตรีเณรน้อยท่องจำว่า รูปารมณ์เป็นมากระทบกับจักขุประสาทเกิดความรู้ขึ้นเรียกว่าจักขุวิญญาณเนี่ย เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย อย่างท่านแสดงไว้ในปฏิจจสมุปปาทธรรมว่า จักขุนจะปฏิจจรูเปจะ ตินังสังคติผัสโส หมายความว่าวิญญาณที่เกิดขึ้นทางตาเนี่ยเรียกว่าจักขุสัมผัสสะเนี่ย ต้องพร้อมด้วยเหตุปัจจัยสามอย่าง อาศัยรูปารมณ์เป็นรูปภายนอกมากระทบกับจักขุประสาท ตัวกระทบกับจักขุประสาทเกิดความรู้ขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าจักขุสัมผัสสชาจักขุสัมผัส กระทบเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่ใช่เราเห็นแต่ว่าธรรมทั้งหลายมันเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยนี่เรียกว่าปฏิจจสมุปปาทธรรม ถ้าเห็นรูปดี เราก็ชอบใจการชอบใจนี่เขาเรียกว่าจักขุสัมผัสสชาเวทนาเนี่ย เป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา แล้วเวทนาตัวนี้มันก็เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาความยินดีพอจะโอ้โหสวยจริงๆรูปอันนี้แน่ รูปตัณหายินดีในรูป ทำยังไงเราจะได้รูปอันนี้มาเชยชมมาอยู่กับเรานานๆนี่ อุปาทานเสียแล้วไม่ได้ต้องขนขวายกวีกวาดแต่ไปซื้อทีวี มีจอยาวแล้วก็อยากได้จอสั้นอ้าวได้จอสั้นอยากได้จอแบน ได้ทีวีมาแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีซีดีวิดีโอ มีซีดีวิดีโอยังไม่มีคอมพิวเตอร์โอ้โยมเอ้ยนี่แหละ ตัณหามันเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน อุปาทานเนี่ยคือความเข้าไปยึดไปเกาะมันก็เป็นปัจจัยให้เกิดภพภวะความมีความเป็น ต้องเอาให้ได้ต้องจับได้โดยสุจริตหรือทุจริตเราก็ต้องทำลงไป อุปาทานจึงเป็นปัจจัยให้เกิดภพฝังตัวอยู่ในกองทุกข์นั้น ชาติคือความเกิดของทุกข์ก็ เกิดขึ้นมาเมื่อชาติความเกิดขึ้นมาความแก่ความตายเอาอีกแล้วหมุนเวียน พูดภาษาอีสานว่าอันสงสารนี่เวียนตายเวียนเกิด คือกับหมดไตกระด้งไปแล้วเราคืนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เลยพูดถึงเรื่อง อวิชชาคือความไม่รู้คือตัวโมหะมาถึงปฏิจจสมุปปาทธรรมถึงจักขุ ถึงสลายตนะนะเป็นปัจจัย หมดเวลาพอดีโยมนะเอาไว้ติดตามในวันต่อไป ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วอาตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่า อภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร